คนได้เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เรามาแอบดูความ นุ่มนิ่มของเขาสักชิ้นหนึ่งนี่นะคะ นุ่มมาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนคลับแม่หญิงทุกท่าน คลิปนี้จะพามาใช้แป้งถั่วลูกไก่ ทำ dhokla นะคะ dhokla เป็นอาหารว่างของอินเดียที่ ลักษณะจะคล้ายๆขนมเค้กนะคะ แต่ใช้แป้งถั่วลูกไก่ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะจะพามาดูส่วนผสมเลยเราจะใช้แป้งถั่วลูกไก่เบซันนะคะย้ำว่าเบซันไม่ใช่สัตตู้นะคะ สองถ้วย แล้วก็จะมีน้ำมะนาวน้ำตาลทราย น้ำมันพืช เบกกิ้งโซดาน้ำเปล่าเกลือขมิ้นอันนั้นไม่ต้องโชว์นะคะ ก็คือบอกเป็นคร่าวๆรายละเอียดก็จะใส่ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มทำเลยนะคะอันดับแรก อันดับแรกแม่หญิงจะ ใส่เกลือไปก่อนนะคะหนึ่งช้อน พูนไปหน่อย แล้วก็ตามด้วย น้ำมะนาวนะคะ สองช้อน น้ำตาลทราย ถ้าไม่ชอบนะคะให้ใส่น้อยๆอันนี้คือสองช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่ไปหมดเลยแล้วกัน ตามด้วยขมิ้นผง ครึ่งช้อนนะคะ ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเหลืองมาก เสร็จแล้วให้ใส่น้ำเปล่าเข้าไปนิดนึง อุ้ยตาย หลุดกล้องเนาะ อ่ะเห็นครึ่งนึงก็ให้เข้าใจแล้วกันว่า หลุดเฟรมไปได้ อันนี้จะใช้เป็นตะกร้อนะคะคน น้ำตาลที่นี่เม็ดใหญ่ละลายยากนิดนึง แต่โอเคไม่เหนือบากกว่าแรง เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่แป้งถั่วลูกไก่ลงไปเลยค่ะ ถ้วยที่หนึ่ง ถ้วยที่สอง กวนให้ดีเลยนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึง อย่าใส่เยอะนะคะ อย่างที่แม่หญิงเคยบอกแป้งถั่วลูกไก่เขาเป็นเม็ดเยอะมาก เราจะต้องทำการผสมแบบข้นๆก่อน คนให้แตกดีเลยนะคะ แล้วค่อยใส่ส่วนผสมต่อไปคนได้เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ พอมันแตกดีแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำมันพืชนะคะ ไปสองช้อนโต๊ะ ใช้ช้อนดีกว่าน้ำมันพืชกับน้ำตาลทรายจะเท่ากันนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็กวนไปอีก ทีนี้ส่วนผสมจะข้นมากใช่ไหมคะ เราใส่น้ำเข้าไปนิดนึง เพื่อให้ส่วนผสมเขาเหลวลงหน่อย สุดท้ายนะคะ ให้ใส่เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชานะคะ เติมน้ำเข้าไปนิดนึง คราวนี้ก็ผสมอย่างดีเลยความข้นขนาดไหนประมาณเค้กค่ะ โดยประมาณนะ ประมาณเค้ก โอเค ได้แล้ว เราก็จะเทใส่พิมพ์นะคะ เราไม่มีพิมพ์แบบสี่เหลี่ยม ต้องใช้พิมพ์สี่เหลี่ยม แม่ก็เลยจะใช้เป็นกล่องใส่อาหารแทนนะคะ มีแต่พิมพ์กลมๆแบบขนมเค้กอะทาน้ำมันให้ทั่วนะคะ เวลาเอาไปนึ่งแล้วเขาจะได้ไม่ติดกัน เราก็เทส่วนผสมลงไปเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แบ่งให้เท่าๆกันเนาะ ไม่ต้องเทเต็มนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะนำสอง ถาดเนี่ยนะคะ ไปนึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ นึ่งในหม้อนึ่งนะคะ ธรรมดา ไม่ต้องโชว์ให้ดูหรอกเนาะ หม้อนึ่งก็ แล้วกลับมาเจอกันตอนหลังจาก สามสิบ นาทีนะคะ ทีนี้เราจะมาทำน้ำราดกันนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะในกระทะ ตามด้วย เมล็ดมัสตาร์ดสีดำนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสดหั่นนะคะลงไป สามสี่ เม็ดตามชอบ ตามด้วย ใบหมุย ใบสมุยนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เอาลงไปทอด พอทอดดีแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ บางคนเนี่ยเขาจะให้ใส่น้ำตาลอีกนะ แต่แม่หญิงไม่ชอบ คือการที่จะใส่น้ำตาลหรือใส่เกลือให้มันออกเค็มหรือออกหวานก็แล้วแต่คนทำนะคะแม่หญิงจะใส่เป็นเกลือ โอเค ตัลก้า น้ำราดนะคะ เขาเรียกตัลก้านะคะ เรียบร้อยแล้ว ปิดเตาได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดู Dhokla ของเรานะคะ ที่นึ่งเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะคะ หน้าตา เราก็จะแกะออกจากพิมพ์ ออกง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย เพราะว่าเราทาน้ำมันไว้แล้ว ก็แบบนี้เลย นุ่มนิ่มดีมากนะคะ แม่หญิงก็จะทำการ ตัดพวกเขา ออกเป็นชิ้นตามที่ต้องการ กุล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาน้ำราดที่ทำไว้นะคะ ราดลงไป นี่นะคะ เพื่อตัว Dhokla นะคะ เขาจะมีความนุ่ม แล้วก็มีรสชาติ ราดลงไปให้ชุ่มเลยนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว Dhokla จะเรียกว่าเค้กอินเดียก็ได้เนาะ เค้กแบบไม่ใส่เนย ไม่ใส่นม เราใช้แป้งถั่วลูกไก่ อาหารสุขภาพอีกเมนูหนึ่งที่แม่หญิงแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาแอบดูความนุ่มนิ่มของเขาสักชิ้นหนึ่ง นี่นะคะ นุ่มมากโอเค แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ